สวัสดีครับวันนี้ผมขอเสนอเมนูทอดไข่ใส่ดอกสโหน่นะครับ มาเริ่มด้วยการตอกไข่กันเลยครับผม ผมก็อยากกินสี่แก่นเลยครับผม นี่ครับ เสร็จแล้วก็ตีไข่ให้มันเข้ากันนะครับปั๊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 บไม่ต้องพิถีพิถันหลายครับผม นี่ครับ จากนั้นเราเอาดอกสโหน่ใส่ลงไปพอดีไปเดินกาดครับ เจอแม่ค้าสาวเป็นคนงามก็เลยซื้อมาครับผม สูตรของผมบ่มีอย่างไรครับผมรสดีจ้อนน้ำปลาจ้อนจบ ตั้งกล้องเนี่ยคนเดียวมันจะลำบากหน่อยเนาะจากนั้นก็ใส่พริกลงไป เพิ่มสีสันนะครับผม เสร็จแล้วก็ตีให้มันเข้ากันปั๊บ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 พอเข้ากันแล้วเราก็จะเตรียมตัวเอานำไปทอดนะครับ น้ำมันที่ผมใช้ผมจะใช้น้ำมันมะกอกเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าคอเลสเตอรอลต่ำครับ พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็เอาไข่ใส่ลงไปในกระทะเลยครับผม จากนั้นก็เอาตะหลิวมาขยี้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 ครับตรงกลางให้ไข่มันเข้ากันครับผม ไข่จะได้บ่ไปกองอยู่ที่เดียวครับ สีสันสวยงามกว่าครับผม เสร็จแล้วครับ นี่ครับน่ากินก็ครับ เสร็จแล้วครับกับข้าวพร้อมข้าวเหนียวก็พร้อม มากินกันเลยครับ โอ้ข้าวกับฮ้อนกับข้าวกับฮ้อนมือแทบปองครับผม กินกันเลยครับ เจ๋ง สุดยอดครับผม
Thanks, U C L.